ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Roblox แล้วครับใน map Dash World นะครับทุกคนยาฮู เหมือนเกม ไอที่มันเอาเมาส์คลิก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 ให้มันหน่อยนะครับคลิก เอ้ยเหมือนเกมไออะไรนะที่ผมเคยเห็นนะเป็นเกมที่มันเอาเมาส์คลิกอย่างเงี้ยเนี่ยนะฟัง เหมือนอย่างนี้เลย อันนี้เราเลือกสีได้นะทุกคนว่าเราจะเอาเป็นสีอะไรแล้วก็ อันนี้ต้องเติมเป็น Robux หรือว่าเป็นแค่ ในเกมเราไม่ได้รู้นะทุกคนเรามาเลือก map นะเราเลือกเป็น map แรกเลยทุกคน ลองหนึ่งสองมาแล้วครับทุกคนหนึ่ง ค่อยๆหนึ่งสองโอ้โหตอนมันยังไม่เป็นจังหวะมันยังไม่เป็นจังหวะรอบที่สองมาดูกันว่าในคลิปนี้ผมจะเล่นไปกี่ตานะทุกคน มาดูกันว่าผมจะเล่นไปกี่ตาคอมเมนต์มาก่อนเลยนะว่าผมเล่นไปทั้งหมดได้เท่าไหร่ ครับรอบที่ห้ารอบที่ห้า เดี๋ยวขอตั้งค่าปรับนิดนึงครับ ปรับนิดนึงมันกระตุกอ่ะมันแหลกนิดนึง เพราะว่าในเกมรายละเอียดนี้มันกินสเปคนิดนึงนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมร้องเพลงนี้เลยเนาะสงสัยคงไม่ติดคงไม่ติดลิขสิทธิ์มั้ง สิบมาสิบมาเบยสิบมาเบยสิบมาเบย ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้วพอหนึ่งสองสามนี่ไงมันเป็น step ทุกคนหนึ่ง อ้าวเฮ้ยโดนเหลี่ยม กระโดด นะครับตอนนี้เป็นจังหวะนะครับเป็นจังหวะมันต้องเป็นจังหวะ ไม่รอด มาดูกันว่าคลิปนี้ผมจะได้เล่นกี่ตามา กระโดดครับง่ายครับไหวชิวไหวชิว โอเค สวยงามอึบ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  โอ้ <laughs> ตกล่องอ่ะทุกคนมันต้องกดไวๆอ่ะอันนี้ผมใช้เป็นเมาส์เลยเนี่ย มาต่อ เราเกมนี้คือแบบเล่นบอกเลยหัวร้อนง่ายมากนะเกมนี้ ตอนนี้ผมก็ยังเย็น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 ไว้ก่อน เย็นไว้ก่อนทุกคน ครับค่อยๆค่อยๆผมเชื่อว่าหนึ่งสองสามสี่ ตกครับ โอเคตรงนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาละหนึ่งสองสามรอดมาจากหนึ่งสองสาม มาครับมันจะต่อตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอ้ย ไปสวย กระโดด โอ้โห ตกม้าตายอุตส่าห์ไปไกลแล้วนะเนี่ย เอาใหม่ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรมาก สองสาม โอเคเรารู้จังหวะไงถ้าเรารู้จังหวะ <laughs> โอ้โห ถ้าเรารู้จังหวะเราก็จะ เล่นดีมากขึ้น อ่ะ เอิบเอิบโอ้โหมันกดไม่ไปตะกี้เมาส์หลอนเหรอ น่าจะเมาส์หลอนนะ ตะกี้กดจริงๆนะแต่แม่งไม่ไปให้ทุกคน ผมชักจะเริ่มจะหัวร้อนแล้วแค่อันแรกผมก็แพ้ กูกดไม่ไป ทุกคนผมกดไม่ไปกดให้มัน อะไรวะ กระโดดดึงอ่ะฮะ1 2 3สวยผ่านด่านนี้มาได้โคตรชิลชิล ไปต่อไปต่อกายอย่าหยุด1 2 3ปู โอ้ยอีว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1 2 3ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไร จะมีปัญหาก็ต่อตรงนั้นแหละ โอ้โห อะไรวะ <laughs> โอ้โหด่านแรกอึ๊บ มันชักแบบมันใจร้อนแล้วไงทุกคนมันแบบอยากให้ไปไกลๆไงมันก็เลยตายอย่างเงี้ยอาจจะเป็นความประมาทเอง ซิมาซิมาโบยซิมาโบยซิมาโบยสมันตัมปะตัมมันตัมปะตัมปะตัมปะตัม ซิมาซิมาโบยซิมาโบยซิมาโบยตัมบะดะดัมบันดัมบะดะดัมบันดัมบะดะดัมบาเดเตกะเตกะเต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  กูร้องเพลงอะไรของกู <laughs> ผมร้องเพลงอะไรของผมเนี่ยทุกคน ไปกันต่อปุ๊บ อึ๊บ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 หนึ่ง กระโดดไม่ไปเมาส์หลอน ไม่ได้อ้างเมาส์นะเมาส์หลอนจริงเพราะมันกดไปแล้วมันไม่ไปให้อ่ะ โอ้โหแค่อันแรกกูก็จะตาย แค่อันแรกผมยังตายทุกคนโอ้โหยังไม่ผ่านนะสองผมตายทุกคนโอ้พระแม่เจ้าก็ชอด1 2เมื่อก่อนเคยผ่านแล้ว3อันนี้ เล่นไปเล่นมาไม่ผ่านเฉย เอาใหม่ตั้งสติ1เฮ้ย ชักเริ่มเป็นหัวร้อนแล้วนะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย1 2 3ต้องให้ด่าต้องให้ด่า เป็นไง เฮ้อ ตายตลอดเลยเว้ย ยังไม่ผ่านเลยทุกคน1 2ปึ๊บสวยงาม Amazing Amazing สุดๆร้อนแรงตอนนี้ชักเริ่มหัวร้อนแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วเอาจริงๆจังๆละพลังลมปราณทั้งหมด โอ้ บุญ โอ้โหตาย ตาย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  โอ้ยตายแล้ว อุ้ยอย่าลืมอย่าแหกปากเดี๋ยวโดนชาวบ้านว่า เอาอึ๊บ หนึ่งสอง ตาย ตกมาตายตรงไอ้หนึ่งสองนั่นแหละสาม ยังไม่ถึงสามเลยตายที่สอง ไปกันต่อโอ้โหไปกันต่อก็ตายตั้งแต่แรกเลย ปั๊บ กระโดดไม่ไปวะ โอเค อ้าว ตายเฉย โอเค นั่งเล่นไปก็หัวร้อนไป สวยงามทุกคนเรามาถึงตรงนี้เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆนั่นไง โอ้ยเอ้ย อะไรมันจะยากเย็นสักขนาดนั้นเอาอย่างนี้ทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้นะครับทุกคนถล่มไลค์ให้ผมหน่อย แล้วก็ใครที่ยังดูคลิปนี้ครับเรามาเล่าอะไรฟังกันดีกว่า ประสบการณ์อะไรเพราะว่าเกมแม่งนี่หาอะไรคลายเครียดหน่อยทุกคน มือก็จะกดไปแต่ปากก็จะคุยเรื่องอื่นไปแล้วกัน มา เรามาคุยประสบการณ์นะครับ ใครที่ดูก็ดูไปนะครับทุกคน ฮะประสบการณ์ตอนที่ผมอยู่อนุบาล3นะครับทุกคนจะบอกว่าผมเป็นคนที่นอนไม่อยากนอนกลางวันมาก ไม่อยากนอนกลางวันแล้วทำไมรู้ไหมก็นอนไม่หลับชวนเพื่อนคุยทุกคนก็ไม่อยากจะให้เพื่อนหลับด้วยเพราะเราไม่หลับนอนไม่หลับ ทีนี้ ครูเลยแบบเขานั่งตรวจงานใช่ไหมเห็นได้ยินเสียงผมกับเพื่อนคุยกันแบบชุบจิ๊บชุบจิ๊บแต่คนอื่นนอนไปหมดแล้วนะ <laughs> คนอื่นนอนไปหมดแล้วแล้วผมคุยกับเพื่อนอ่ะ เฮ้ย ดูแต่เขาเปิดการ์ตูนให้ดูด้วยนะ เปิดจนแบบเด็กหลับไปหมดจนแบบเขาปิดโทรทัศน์อ่ะแต่ผมยังไม่นอนอ่ะ แล้วทีนี้คือชวนเพื่อนคุยนู่นนี่นั่นจุ๊บจิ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 ๊บแล้วกูบอกสุบัสสะ เขาบอกเสื้อเขาบอกเสื้ออย่างเงี้ยเขาบอกอ้าวทำไมกายังไม่นอนอย่างนี้เลย ทำไมกายังไม่นอน แล้วทีนี้เราความเป็นเด็กเราก็เงียบเราก็คิดเราได้ยินเสียงครูพูดแล้วเราก็เงียบไปนอนแบบข่มตาให้นอนหลับ แต่ที่ไหนได้ไม่นอนโดนจับไปนอนกับป.1นู่นทุกคน โอ้โห สุดยอด ตอนเด็กเคยขี้รถกางเกงไหมทุกคนถ้าเคยไม่ต้องกลัวไม่ได้เรื่องน่าอาย ผมก็เคยขี้รถกางเกง โอ้โหกางเกงในไม่ใส่ด้วยนะเพราะขี้รถกางเกงเสร็จซักกางเกงในแล้วเอาไปใส่ยัดไอ้ข้างๆที่มันเป็นตะข่ายไว้ใส่ขวดน้ำอ่ะ <laughs> แล้วทีนี้แม่มาเห็นบอกอ้าว ขี้แตกก่อนเนี่ย <laughs> แล้วผมก็ตอบไปบอกใช่แม่ขี้แตกไม่ได้ใส่กางเกงในด้วยตอนนี้เบาอยู่ <laughs> โอ้โหตอนนั้นจังหวะนั้นคือแบบ เฮียเหม็นขี้เข้าใจไหม <laughs> เหม็นขี้ที่กางเกงในคือตอนนั้นอั้นอ่ะไม่กล้าขี้โรงเรียนกลัวเพื่อนแกล้งกลัวเพื่อนเปิดประตูไปแกล้งอะไรประมาณนี้ เลยอั้นขี้ไปซะแม่งเลย ขี้แม่งพูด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 เลย <laughs> โอ้โห ตอนนั้นคือเรื่องอัปปีดองที่สุดก็คือเรื่องขี้รถกางเกงนี่แหละคือแบบตอนนั้นขมิบตูดนะขมิบตูดแบบเดินปุ๊บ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 เพื่อจะไปขี้นั้นสรุป เกือบจะถึงห้องน้ำแล้วพูดพูดพูดออกมาเลย กางเกงในกูเปื้อนขี้เลยจังหวะนั้น โอ้โหเรามาต่อในเกมกันต่อเลยนะทุกคนนอกเรื่องแล้ว ตอนนี้ผมชักเริ่มจะหัวร้อนแล้วแหละ มันยังไม่ผ่านเลยทุกคนโอ้โหอะไรขนาดนั้น เฮ้ยตั้งสมาธิปั๊บปั๊บปั๊บ มันเหมือนมันแบบ มันเร็วเกินไปว่ะทุกคน 1 2 3ตรงนี้ไม่มีอะไรผิดพลาด1น่ะ มาดูไอ้ตรงต่อ2แง่มนี้เนี่ย เสียบเข้าไปตูดพอดี1 2 3โอเคตึ๊ด ตึ๊ดโอเค ไปต่อ เฮ้ยจะเอาไงวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1 2 3ตรงนี้ไม่มีปัญหาทุกคน น่ะเห็นไหมมีปัญหาตรงนี้ตลอดอะ เจ้าไงกูวะฮะ เจ้าไง โอเคสวย สวยงามสวยปึ๊บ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 โอ้โหเกือบถึงแล้วทุกคนโอ้โห เสียดายจัด โคตรเสียดายทุกคน ไปกันต่ออึ๊บ สวยทุกคนสวย โอเค อ่าฮะ โอ้โห เอาเรื่องเอ้ยผมยังเริ่มตั้งสมาธิแล้วทุกคน ผมต้องไปให้ไกล มา ถึงผมจะตายโอ้โหมันคือมันผ่านยากทุกคน น่ะบางครั้งมันก็กดคลิกมันไม่ไปอ่ะโอ้โหทำไง โอ้โห ตรงนี้ผ่านมาได้ทุกคนอ่ะฮะ ตรงนี้แหละผมว่าไม่ผ่าน นั่นเนี่ย โอ้โห เกมนี้ขอยกให้ยกนิ้วโป้งให้เลยเอาไป4นิ้วโป้ง มือสองข้างแล้วก็ส้งเต็งสองข้าง ทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกาย 2KMZ หน่อยเนาะทุกคน โอ้โหลงทุนลงแรงจัดโอ้โหดูเล่นไปหัวร้อนไปเล่าประสบการณ์ไป โหแม่งเกมนี้แม่งเล่นยากชิบเป่ง ต้องอาศัยสมาธิน่ะเห็นไหมมันคือมันต้องใจเย็นมากๆใครที่หัวร้อนน่าจะทุบคอมทิ้งอะ โอ้โห ยากชิบเป่งทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไม่ไหวแล้วหัวร้อนจัดโอ้ยตอนนี้หัวจะลุกเป็นไฟ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยนะทุกคน see you ทุกคน เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ